ตายตาย งานตัวเองยังไม่แล้วไปส่งรถคนอื่นนี่
มีเต็งส้มกล้วยเองแต่มันเสาเพราะมันเต็ง
เสียกันแล้ว ก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ต่ายกับพี่เน็กจะไปส่งรถพี่วุฒินันท์ <laughs> งานจะของยังไม่ทันแล้วอยู่
ภาพครับ
อะไร อันนี้เราไปไหนธนวัน
ธนวันครับผม ไปนะ
ไปไหนครับคุณประพล ครับก็ตอนนี้นะครับพี่ต่ายพี่เน็กก็จะเอารถโรงน้ำแข็งธนวันไปส่งแล้วก็จะรีบกลับมาเคลียร์งานตัวเอง ไม่ไปกันไม่ได้ <laughs> ไม่มีคนขับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว FRR 130คันนี้พี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ก็3คัน
มีแต่ฝีมือระดับแบบ มือโปเลย
อะไรก็ <laughs> อันนี้จริงพี่สร้างความเดือดร้อนคนอื่นนะ อันนี้ของพี่พุทธิดานเอาคันนี้นะครับคันแรก
นี่แรกเลย
ของพี่เน็กก็จะเอาคันที่สอง กุญแจ เดี๋ยวพี่ต่ายไปเอาคันที่สามก็ได้ เฮ้ย ได้คันเล็กสุดไหมวะ <laughs> ดีครับสบาย หรือว่ามันเท่ากัน อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปกัน อันนี้ก็จะเป็นภายใน บินน้ำมันอันเนี้ยก็เราใส่ของใส่ได้นะตรงเนี้ยบินน้ำมันก็ใส่ได้ใส่อะไรก็ใส่ไป ไปเดี๋ยวพี่ต่ายกลับก่อนต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ก็ตอนนี้จอดเติมน้ำมันอยู่นะครับ ก็มีอาการสับสนเล็กน้อยกับเกียร์นะครับเกียร์เขาจะไม่เหมือนเกียร์ปิกอัพ แต่ว่านี่เป็นรถเบานะครับรถเบาออกตัวเกียร์2ได้เลย แต่ว่าถ้าไปใส่น้ำแข็งก็จะต้องเป็นเกียร์1แหละครับ แล้วเมื่อกี้ลืมว่าถังน้ำมันรถ6ล้อ <laughs> เอ้ยถังน้ำมันก็อยู่ฝั่งขวาปิกอัพก็อยู่ฝั่งขวาเนี่ยวะ <laughs> เดี๋ยวปิกอัพอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยปิกอัพอยู่ฝั่งซ้าย6ล้ออยู่ฝั่งขวาแล้วเมื่อกี้คิดว่าเขาอยู่ฝั่งขวาเหมือนกันไง ก็เลยลืม อันนี้พี่ต่ายเดินถ่ายรูปนะ พี่นานอันนี้พี่จะเซ็นด้วยไหมหรือว่า
พี่เกียร์เนี่ย
พี่เซ็นเองนะ ก็จะเป็นน้องๆนะครับจากเอสโซนะครับที่ให้บริการโดย เขาเรียกว่ายังไงด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยเวลาเรามาเติมเขาก็จะ กระตือรือร้นในการเติมมาก เนี่ยเกียร์ คือเนี่ยไอตัวเกียร์เนี่ยเดี๋ยว ถ้าเราจะไปเกียร์หนึ่งมันต้องโยกมาให้สุดมัน จะแตกต่างจากปิกอัพนิดนึงนะครับ ปกติปิกอัพนี่ก็จะเป็น3 4ใช่ไหมตรงเนี้ยแต่นี่ก็เป็น6เกียร์ ถ้าดันขึ้นบนก็จะตรงกับ5กับ4 5 6เราก็มาให้สุดฝั่งนี้ ถ้าดันไปนิดนึงก็เหมือนหัดขับเลยทีนี้2 3นี่ก็จะง่ายหน่อยก็จะดันไปง่ายหน่อยแต่ถ้าเป็นตัวเกียร์1กับเกียร์ถอยหลังนี่ก็จะ ใช้ออกแรงนิดนึงให้สุดแต่ถ้าปล่อยเป็นเกียร์ว่างเขาก็จะตรงกับเกียร์3เกียร์5ไอ้เกียร์4เกียร์5เมื่อกี้ก็ลืมดู ตอนอยู่เทิร์นรถก็ติดอีก เอาคันของพี่เน็กไปละ ก็จะมีตัว เครื่องเล่นให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น CD MP3 มีมาให้เรียบร้อย ขับง่ายครับขับคล่องอันนี้ก็ใหญ่กว่าปิกอัพนิดนึง พี่นางกุญแจคันนี้ เอ้ย ไม่รู้ลองไขดูก่อน เออใช่ไป โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายขับรถก่อน ก็ตอนนี้พี่ต่ายออกจากปั๊มมาแล้วนะครับก็ติดไฟแดง ก็ตรงไปนี่ก็ประมาณสัก20 กิโลประมาณเนี้ยก็จะถึงบ้านของ ลูกค้าแล้วนะครับแต่ว่าพี่ต่ายก็มีนัดลูกค้าไว้10 โมงนัดเซ็นเอกสารจ่ายเงิน ไม่มาก็ไม่ได้ <laughs> ไม่มีคนขับไง ช่างเขาก็ติดงาน ไม่เป็นไร ลูกค้าจะได้รถไวๆ พอเรามาทำความเข้าใจกับเกียร์ปุ๊บมันก็ทำให้เราขับได้ง่ายขึ้นนะครับทุกอย่างเลยนะครับ เคยขับไหมพี่ต่ายก็เคยขับ6 ล้อนะครับแต่ไม่ได้บ่อยนะคือไม่ได้ขับเป็นการเป็นงานขนาดนั้น นานๆทีอันนี้ ก็เพิ่งได้ขับยกเว้นรถมันจอดขวางขยับรถอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่เราก็ไม่ได้ ขับเราก็ไม่ได้ประมาทนะ เกียร์2เดี๋ยวไปก่อนนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ต่ายก็มาถึงเรียบร้อยแล้วพี่เปิ้ลมารอรับนะครับ พี่เปิ้ลคนสวยมารอรับฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอเคค่ะพี่ต่าย สวัสดีนะคะ เราไม่ได้เตรียมกันก่อนเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม พี่เปิ้ลมาถึงนานหรือยังครับ
สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็กะจะมา
ค่อยๆคลานมา <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นโรงน้ำแข็งธนวันนะครับก็จะเป็นลูกค้าที่ออกกับอีซูซุคิงยนต์ตลอดอันนี้จะไปใช้ที่พุทธิสงฆ์นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงน้ำแข็ง มีหลายคันครับมีหลายคัน แต่ไม่ดูเลขที่เขาเรียงเนี่ยก็20เอ้ยพี่ต่าย <laughs> ขับคัน21มาแล้วไปจอดฝั่งนู้น21 22เนี่ยคันตอนนี้ก็22แล้วที่มาส่ง คันนี้ก็น่าจะต่อที่อู่กันตพัฒน์
อันนี้ก็ไม่ได้จัด2-3 วันเนี่ยมีแผนก็ยกเลิกไปก่อนหมดเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันให้มันปกติก่อน
เราก็จำไม่ได้อยู่แล้ว
ยังไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา ที่จะมาสวัสดีปีใหม่ เดี๋ยวนี้รีบเอารถมาก่อนกลัวไม่ทันเลิกไง ผมก็เอา9:09ให้พ่อแล้วออกมานี่
แฟนถ่ายรูปดิ
ไปดิ แต่เขาไปถ่ายน้ำกันหมดเลย
พี่นันไปถ่ายเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้
แต่พี่นายกับพี่เบิ้ลไปแล้วผมถ่าย
ไหนแม่หนู
รถใหญ่ถ่ายเลย
แล้วพระอาจารย์ท่านมาตอนไหน
ก็ไปรับแล้ว
อ๋อ
ผมไปรับแล้ว
กลัวพระอาจารย์ท่านนอนอยู่
ก็ให้เราส่งมอบเก็บกลับก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ครับไม่ต้องรอหลวงพ่อหรอกเพราะว่าน้องเขามีบอกว่าต้องเลย
พี่เปิ้ลไปถ่ายเดี๋ยวเน็กไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ให้พี่เปิ้ลกับพี่นันคอสองคน
ระวังรถ <laughs> มอเตอร์เกียงกัน <laughs> รถเหยียบตีนนี่ <laughs> อีซูซุก็มีนะไม่ใช่มีเฉพาะโตโยต้า แต่พี่เปิ้ลไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ แล้วผมส่งไลน์พี่เปิ้ลให้ก็ได้ ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยครับถ่ายรูปด้วยกันครับเชิญครับ
ถ่ายเลย
มาถ่ายหมดเราถ่ายหมดเลยเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายไหม
เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้
โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายรูปกับลูกค้าก่อน ไป
กลับคุณพ่อด้วย มาใหม่แม่กลับก่อน
จ้าจ้าโชคดีปีใหม่ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
กลับแล้วครับสวัสดีครับ
โควิดก็ไปหายทีม
ไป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 
มันไม่มาถึงหรอกนะ
เดี๋ยวเปิดประตูให้ซอปเปิลเชิญครับ เอ้ยนี่เสื้ออันนี้เสื้อผมเนี่ยพี่เปิ้ล ไปก็เดี๋ยวพี่ต่ายพี่นันพี่เปิ้ลพี่เน็กนะครับก็จะกลับโชว์รูมแล้ว
กลับแล้วครับกลับแล้ว ครับ
ไปเดี๋ยวพี่ต่ายกลับโชว์รูมไปปล่อยรถลูกค้าก่อน